ถ้าประมาณอ่าสี่หามือช้ำไว้แล้วอ้อยมัน อ้อยมันบ่มีอาการอีหยังนะคะ ให้พี่น้องพาเขาไปเบิ้งเลยนะคะ ไปขุดเบิ้งนะคะ ว่าเขา อันนี้เป็นช้ำ สีสำโรงนะคะช้ำสีสำโรง นะคะเวลาช้ำอ้อยอะค่ะช้ำแบบนี้ค่ะ พี่น้อง ย่าไปตัด อ่าย่าไปตัดเป็นขอตาเดียวนะคะ ให้ช้ำแบบนี้นะคะ พี่น้องคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้พามาเบิ่งการชำอ้อยนะคะ คุณผู้ชมคะ แต่ว่ามีปัญหาอีกแล้วค่ะ เนื่องจากว่า ฝนตก พายุเข้านะคะ พี่น้องคะขนาดว่าช้ำไว้ตื้นๆค่ะ พี่น้อง บัดที่นี่ก็นอกจากนั่นแล้วนะคะ ปวกเล่นงานค่ะ พี่น้องคะ เรียบร้อยค่ะ เนี่ยค่ะ เบิ้งดูค่ะ เพิ่งมาแกะเบิ้งขนาดว่าเปียกๆด้วยนะคะฝนแบบขนาดฝนตกเบิดเมื่อเบิดคืนนะคะ พี่น้องปวกยังปวกยังแห้งอะค่ะ นี่ค่ะ ตาเน่าค่ะ พี่น้องค่ะ ส่วนหนึ่งแต่ตาเน่า บ่ได้ค่ะ พี่น้อง ถึงรากที่เดินนะคะ ถึงรากจะเดิน แต่ถ้าตามันเน่านะคะ พี่น้องมันกลับบ่ได้นะคะ ไปดูอ้อยด้วยนะคะ มันเบิงอ้อยพร้อมนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ ตาเน่าค่ะ รากไม่เดินนะคะ ตาเน่าไปแล้วนะคะ พี่น้องขาเนี่ย เป็นอ้อยด่างคุณได้ค่ะ ซื้อมายางแพง ลงทุนไป เจ๊งค่ะ พี่น้องค่ะ เจ๊งค่ะ ว่าเป็นอย่างค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดไหมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ อันนี้ตาหนาซีดได้อยู่ค่ะ พี่น้องค่ะเบิ้งจากท่อนเนี่ยเหลือท่อนเดียว หกท่อนค่ะ พี่น้องเหลือท่อนเดียวค่ะ ได้สองต้นค่ะ กับอันนี้ อันนี้ก็รอรุ่นค่ะ เดี๋ยวนี่ก็สิเอาลงดินไว้อีกค่ะ นี่ขนาดแบบว่าช้ำช้ำบ่ลึกค่ะ พี่น้องช้ำบ่ลึกช้ำตื้นๆเนี่ยค่ะ ช้ำตื้นๆแค่วางท่อนลงไปซื่อๆนะคะวางตื้นๆแล้วก็เอาอันฟางคุ้มไว้ซื่อๆนะคะ พี่น้อง มันก็อาจจะอันนี้ อันนี้มันเป็นผักอ้อย อ้อย อ่า อ้อยด่างค่ะ พี่น้องมันก็อาจซี ความแข็งแรงอะค่ะ มันที่แตกต่างจากสุพรรณบุรีหาศูนย์ สุพรรณบุรีหาศูนย์อาจจะแข็งแรงกว่านะคะ แต่ที่มีผลคือกันนะคะ พี่น้องนี่ก็อาจจะเกี่ยวกับหลายปัจจัยคือกันนะคะ เพราะว่า ตอนเอามานี่ก็ <coughs> เอามาบ่มไว้บ่มไว้หลายมื้อน่าจะหลายมื้ออยู่ค่ะ มันก็เลย บ่มีเวลาเฮ็ดนะคะพี่น้องมันก็เลยอ่าได้เอามาลงแปลงซาพอมาลงแปลงก็มาถือพายุอีก มันก็จะมีมันก็เลยมีปัญหาค่ะเสียดายค่ะ มีแต่ปวกค่ะพี่น้องปวกลง นี่ตายไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ใส่บ่ได้แล้วจ้านะคะ ถึงรากจะเดินก็ช่างนะคะพี่น้องถ้าตามันเน่าก็บ่มีความหมายอีหยังนะคะ เนี่ย ตามันเน่าค่ะพี่น้อง เสียดาย ตาอ้อยมันเน่าค่ะ บัวกระลงค่ะ อือหือ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะ ขนาดว่าดินเปียกๆด้วยนะคะปวกยังลงเลย ไปเบิ้งน้ำด้วยค่ะพี่น้องอันปลูกอ้อยไว้ช้ำอ้อยไว้นะไปเบิ้งน้ำนะคะถ้าประมาณอ่าสี่หามือช้ำไว้แล้วอ้อยมัน อ้อยมันบ่มีอาการอีหยังนะคะให้พี่น้องพาเขาไปเบิ้งเลยนะคะไปขุดเบิ้งนะคะว่าเขากบดินหนาไปหรือว่าเกิดจากปัญหาอย่างอื่นพร้อมนะคะมีปวกมีแมงอ่ามันเน่าบอมันแห้งบอนะคะพี่น้องเขาไปเบิ้งอ้อยนะคะ อย่าชะล่าใจเหมือนเรานะคะ ไปแล้วเรียบร้อยค่ะ ไปดัง เน่าค่ะพี่น้องเน่าตาเน่า โธ่ เสียดายเด้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ก็จำเป็นเนาะค่ะมันตายไปแล้วมันฟื้นขึ้นมาบ่ได้เด้ค่ะพี่น้อง มีแต่ลงทุนมาอย่างเดียวค่ะ ได้สองต้นค่ะพี่น้องค่ะ เฮ้ย ล้มเหลวอีกแล้วค่ะพี่น้องล้มเหลวอีกแล้วนะคะ ไม่โทษใครนะคะโทษเจ้าของบ่มีเวลาเบิ่งนะคะส่วนจะได้ลงมาเที่ยนึงกะ เนี่ยค่ะตายไปแล้วนะคะพี่น้องค่ะ บ่เป็นอย่างกะเฮ็ดใหม่ค่ะ ทำใหม่ได้ตลอดค่ะ Rainumchok ชัยภูมิ นี่ก็ช้ำไว้คือกันค่ะพี่น้อง นี่กำลังงอกนะคะ อันนี้เป็นช้ำ สีสำโรงนะคะช้ำสีสำโรง นะคะเวลาช้ำอ้อยอะค่ะช้ำแบบนี้ค่ะพี่น้อง อย่าไปตัด อ่าอย่าไปตัดเป็นขอตาเดียวนะคะให้ช้ำแบบนี้นะคะพี่น้องคะ ตัดเป็นท่อนก็ช้ำเป็นท่อนเลยอันนี้คือท่อนที่เขาคัดออก ท่อนตรงนี้คือเขาคัดออกแล้วนะคะคือคัดทิ้งนะคะพี่น้อง ที่หลังจากที่บ่ได้ส่งให้พี่น้องจ้ะ เอาเศษๆนะคะพี่น้องเอาเศษๆมาช้ำไว้ นะคะ โอเคอยู่นะคะเอาเศษๆอ้อยมาช้ำไว้ กำลังขึ้น นี่กำลังขึ้นนะคะรากกำลังเดินนะคะ ชำแบบนี้นะคะ พี่น้องชำอ้อยชำแบบนี้ค่ะ ชำลงแปลงไปเลยแบบนี้นะคะสำหรับพี่น้องมือใหม่นะคะ ชำแบบนี้เด้อจ้าอย่าไปกบดินหนานะคะเวลาปลูกก็อย่าไปกบดินหนานะคะ ให้กบดินนิดเดียวพอมิดท่อนนะคะพี่น้องคะ อ่าเพราะพี่น้องคิดว่ามันอ้อยมันใหญ่แล้วนะคะพี่น้องก็จ้างไปกบดินเพิ่มเด้อนี่เฮ็ดแบบซีเด้อค่ะเด้อนี่ นี่ก็ปลูกคือกันนะคะ เสียหญ้ากบโค้นค่ะพี่น้องจังสิบ่มีปัญหาในตอนที่แบบว่าอ้อยใหญ่ขึ้นไปแล้วก็สิมีปัญหาว่าอ้อยสิล้มจังซั่นจังซี่นะคะอยู่ที่เรานี่แหละค่ะ ว่าเฮาสิปรับแบบใดเฮาสิเฮ็ดแบบใดนะคะ ร้อยรู้ไม่สู้หนึ่งมือทำค่ะพี่น้อง เฮ็ดโลดค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามนะคะช่องอ้อยคั้นน้ำชัยภูมิ Rainumchok แล้วก็เพจอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีห้าสิบจังหวัดชัยภูมิด้วยนะคะ ถ้าอยากไลน์มาพูดคุยอ่ากะเบอร์โทรศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม สาม แปด ศูนย์ สอง แปด แปดนะคะ ผู้ทายทำคลิปเว้าเองตอบเองเบิดทุกอย่างค่ะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ